สวัสดีครับมาพบกับการแข่งขันหมากฮอสออนไลน์ในเว็บ PlayOK นะครับ เราเป็นฝั่งเดินหลังนะครับสำหรับเกมนี้ <coughs> เราเป็นฝั่งเดินหลังนะครับ เราเล่นสามเหลี่ยมเขาเล่น น่าจะเป็นมาตรฐานนะครับ เป็นมาตรฐานต่อเข้ามาไหมเอ่ย ต่อเข้ามาไหม เราเป็นดาวเหนือนะครับ ขอใช้ดาวเหนือรับมาตรฐานวันนี้ โดนได้ไหมเนี่ย ไม่ได้นะครับ ขึ้นไป เขาเป็นคล้ายๆกับเป็นมาตรฐาน ตัวทีนะครับ เบื่อเสียงน้องหมา <laughs> มันกัดกันทุกคืนนะครับ ต้องขออภัยนะครับ หากมีเสียง เล็ดลอดเข้ามา มันต้องเล็ดลอดอยู่แล้วมันดังขนาดนี้ <laughs> ถือว่าเราโฟกัสที่เกมแล้วกัน <laughs> ถือว่าเราโฟกัสที่เกมนะครับ ขึ้นไปครับ เราเป็นฝั่งเดินหลัง เว็บ PlayOK เป็นเว็บไซต์นะครับไม่ใช่ แอปนะครับ เป็นเว็บใน Google นะครับ พิมพ์เข้าไปเลย PlayOK PLAY แล้วก็ ok.com นะครับ มันจะมีเลือก เป็นหมากกีฬาหมากกระดานนะครับหมากรุกไทยหมากรุกสากลหมากฮอสไทยหมากฮอสสากลแล้วก็โอเทโลอะไรสักอย่างเนี่ยผมไม่เคยเล่นนะครับไอ้พวกอื่นๆนะครับ เข้ามาเล่นได้เลยครับจะสมัครเป็น user ประจำหรือว่าจะเป็นแขกก็ได้นะครับ สำหรับวิดีโอชุดนี้ผมยังไม่กำหนดเกมนะครับ กำหนดเกมไม่ได้นะครับที่เว็บ PlayOK บางครั้งก็เร็วบางครั้งก็ช้า บางครั้งเกมเดียวกินเวลาไป5นาทีก็มีนะครับ ที่เว็บ PlayOK เนี่ย เขาเข้ามา เรากินฟรีไปเลยเขากินเข้ามุมแต่เรากินทะลุเข้าฮอตนะครับ เว็บ PlayOK ก็มีข้อดีอย่างหนึ่งสามารถพูดคุยกันได้ครับตรงนี้สามารถพูดคุยกันได้ เข้าฮอตไปครับเข้าฮอตไป โอเคอันนี้เราไล่หลังมาเลยดีกว่าไหม ไล่หลังมาจับกินเพื่อไม่ให้เข้าฮอตได้นะครับ กินไปฝั่งนี้นะครับ เสียงดังเนี่ยเราจะตั้งค่าไม่ให้มีเสียงก็ได้นะครับ แต่ผมตั้งให้เพื่อให้รู้ว่า คู่แข่งเดินเร็วนะครับ ที่ผมตั้งเป็นเสียงเพราะว่าเพื่อให้ รู้ว่าคู่แข่งเดินเร็วนะครับ ก็ สลับฟันปลาเลยดีกว่า นะครับ นี่นะครับเข้ามานะครับกระดานที่สองครับกระดานที่สองเรา เดินหลังบ้างทีนี้ เราเดินหลังนะครับ ตำแหน่งการนั่งตอนตั้งค่าห้อง แล้วแต่เรานะครับแล้วแต่เราจะเลือกโต๊ะแล้วแต่เราจะเลือกเก้าอี้ที่1หรือเก้าอี้ที่2เก้าอี้ที่1ก็คือเราเดินก่อนเก้าอี้ที่2คือเราเดินหลังนะครับ ลืมไป เดินไม่เผื่อ5แต้มเลย <laughs> ไม่ได้เดินเผื่อ5แต้มนะครับ ตัดเล่นไปว่าจะเล่น พอดีว่าจะเล่น มาตรฐานภูเก็ตอยู่นะครับ มาตรฐานทรงภูเก็ต ทรงภูเก็ตขึ้นมา โอเคนะครับ ให้เขาต่อเลยครับไม่ต้องกลัวนะครับแต้มนี้ถ้าเขาต่อแพ้นะครับ ถ้าเขาต่อ2ต่อ3เขาแพ้นะครับ ถ้าเขาต่อ2พูดผิดไม่ใช่ต่อ3ถ้าเขาต่อ2ด้านข้างแพ้นะครับ แต่นี่เขาเล่นเป็นอยู่คนนี้ ตัวนี้ กี่นาทีแล้วเอ่ย5 นาทีแล้วนะครับ ในการบันทึกหน้าจอ2เข้ากระดานที่2ก็น่าจะอยู่ประมาณ4กระดานแหละ4เกมนะครับ หากใครชมไม่ครบนะครับทาง ด้านบางแพลตฟอร์มก็ติดตามชมต่อที่ช่อง คัมภีร์หมากฮอสนะครับน่าจะอยู่ประมาณ 4-5 เกม Kumpeemakhos ใน YouTube นะครับ รับรองว่าท่านได้ชมครบแน่นอน เรากินไปทางโน้นนะครับเรากินอีกทางหนึ่งเราโดน3นะครับ เดินยากเว้ยคนนี้เดินดีนะครับ เดินรับภูเก็ตได้ดี มาเส้นนี้นะครับ โอเค ย่อๆแถวนี้ก่อน ลงมาที่เดิม ยังผีผลาไม่ได้ครับถอยไปที่เดิม น่าจะออกเสมอกันนั่นเลยเสมอแบบล้อเลียน เอาละครับคู่แข่งนานเลย งานนี้ไม่ใช่หลับนะครับ <laughs> แต่เกือบแล้วเกือบหลับเอาแล้วเขาเดินมานี่นะครับ เราทำไงดี เราต้องเดินนี่ให้กิน แล้วเราก็เดินมานี่ เขากินไปนี่เราก็กินไป นี่นะครับหลบก่อนอะ อาจจะไม่รู้ผลนะยังไม่แน่ใจเรื่องผลนะครับ แต่ว่าน่าจะออกมาดีอยู่ ร่มพูดง่ายๆว่าร่ม นะครับ4-4เหมือนเดิม ฮอตตายทั้งคู่ ฮอตตายทั้งคู่ โอ้โห9 นาที2 เกมนะครับ <laughs> เกมที่2หรือเกมที่3จำไม่ได้แล้ว <laughs> ลืมเร็วซะด้วยนะครับ เพราะมันนานมากจนลืมจำนวนกระดานไปแล้ว ไม่เป็นไร อย่าให้เกิน20 นาทีแต่ก็ไม่แน่นะครับเขาคิดนานมาก แต่ก็เวลาก็ งวดเข้ามาแล้วนะครับ เวลาก็งวดเข้ามาเต็มทีแล้ว ขึ้นไปครับไปเข้าฮอตตัวที่2เอาแล้วเข้าฮอต ลงไปครับไปเข้าฮอตตัวที่2มีคนมาพูดคุยอะไรไม่เอ่ยไม่มีนะครับ มีแต่คนเข้ามาออกไปเข้ามาออกไปเหมือนแวบมาดูเรานะครับ เวลาจะหมดนะครับ6 5 4 3 2 1 0เรียบร้อยนะครับ คู่แข่งเวลาหมดนะครับ กระดานที่3นะครับถ้าผมจำผิดก็ขออภัยในเรื่องจำนวนกระดานนะครับ นี่คือกระดานที่3คู่แข่งเวลาหมดก่อนนะครับ โอเคครับ ดาวเหนือเหมือนเดิมนะครับถ้าเขาตัดผมก็เล่นดาวเหนือเหมือนเดิม วันนี้ได้วิชาดาวเหนือไปเต็มๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ จะต่อเราเข้ามาข้างใน เสียบกินก่อนนะครับจะต่อเราเข้ามาข้างในเสียบกินก่อน เอาแล้วครับ ต่อไม่ได้นะครับจะโดนกินฟรีโอ้ล่มเหรอ โอ้ทุ่มทุนสร้างมากเลยนะครับ โอ้ เรามีโอกาสแพ้สูงนะครับดอกนี้ แล้วเขาเข้าฮอตซะด้วยนะครับ เอาแล้วงานนี้ โดนจังๆเลยครับดอกนี้ มีโอกาสแพ้สูงมาก3-5 <laughs> มาดูกันนะครับ3-5โอ้โหเหลี่ยมนี้จดจำไปอีกนานนะครับ เอาละมาจับเส้นนี้ ขึ้นไป ตรงนี้นะครับเตรียมค่าฮอต จับท้ายหรือเปล่า จับท้ายตัวที่อยู่ใกล้ๆเบี้ยขาวนะครับ จับท้ายตัวบนสุด เพื่อกินฟรีผม จับท้ายฝั่งซ้ายมือแน่ๆเลย เพราะว่าจับตรงกลางระหว่างหมากแดงไม่ได้นะครับโดนสวนเลยนะ <laughs> ถ้าจับตรงกลางระหว่างหมากแดงนี่ซวยเลย อ้าวไม่จับนะครับไม่จับทั้งสองที่ ถ้าผมเส้นให้กินแล้วเดินไปเข้าฮอตจะเป็นอะไรไหม เส้นให้กิน ฟรีๆนี่แหละแล้วก็เดินไปเข้าฮอตนะครับ เป็นการเบิกทางค่าเบิกทางเพื่อเข้าฮอต เอาละครับทีนี้ก็เปิดกิน ผมเข้าตานี้เข้าตานู้นไม่ได้นะครับ เอาละครับเรามีภาษีหนีกว่าดีกว่านะครับ เพราะเรามีจำนวนมากกว่า1ตัว ขึ้นไปครับ ออกมาทางนู้นนะครับ ย่อมาสักกระดานหนึ่งหนึ่งตาหนึ่งไม่ใช่กระดานหนึ่ง ย่อมาสักตาหนึ่ง มาจับ ขวางไว้หนึ่งตัว เว็บ PlayOK นี่เป็นเว็บเก่าแก่มากเลยนะครับ มีมาตั้งนานแล้วนะครับ PlayOK นี่ เห็นเขาบอกว่าผู้ผลิตเป็นคนอินเดีย ไม่รู้ใช่ไหม <laughs> ไม่รู้ใช่ไหมนะถ้าข้อมูลผิดพลาดก็ขออภัยนะครับ ผู้ผลิตเป็นเจ้าของเว็บไซต์นี่คือคนอินเดียว่างั้น ไม่รู้ใช่ไหม ต่อไปครับ ตั้งแต่ ผมเล่นหมากฮอสออนไลน์มาในโลกออนไลน์ตั้งแต่มีอินเทอร์เน็ตเนาะ ปี 2010 ผมสมัครอินเทอร์เน็ตเล่นอินเทอร์เน็ตมีอีเมลครั้งแรกนะครับผมจำได้เลย ปี 2010 นะครับผมก็เริ่มเล่นไทย BG อะไรมาเรื่อยๆนะครับจนทุกวันนี้ไม่มีละ ไทย BG แล้วก็เว็บ POK นี่แหละที่เล่นคู่กันมานะครับ ไทย BG POK เว็บไซต์ ปะออน .com นะครับสมัยนั้น วงการหมากฮอสนี่โอ้โห สุดยอดนะครับสมัยนั้น ทุกวันนี้ก็จะเป็น หมากฮอสขั้นเทพนะครับ ที่กำลัง โด่งดัง แล้วก็ POK ก็ยังอยู่ครับ คิดดูตั้งแต่ 2010 ผมก็ได้เล่น POK แล้ว ปีนี้ 2024 <laughs> คิดว่ากี่ปีมาแล้วนะครับ เอาละเขาจับกินเราแล้วก็ฆ่ามันนะครับ 14 ปีนะครับ นะครับอีกกระดานหนึ่งเนาะอีกกระดานหนึ่งนะครับ ขออีกกระดานหนึ่งสำหรับวิดีโอชุดนี้นะครับ ยาวนานช่างมัน ให้ได้สัก 3-4 กระดาน น้องเขายัง เล่นด้วยสามเรียงอยู่นะครับ ผมก็ต่อนะครับเป็น ภูเก็ตเหมือนเดิมนะครับภูเก็ต เหมือนเดิมครับ เอาละครับทีนี้ เขาจะเอารูปไหนมาเล่น เขาจะเอารูปไหนมาเล่น เอาละครับเขาน่าจะมาต่อตัดท้ายเรา ดูซิว่าจะตัดไหม ตัดซ้ายมือเอาไม่ตัดนะครับถ้ารูปนี้เสมอนะ ถ้าเขาเล่นรูปนี้เสมอนะครับ ถ้าไป10ไป ตัวนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นเลขอะไรนะครับ ถ้าไปตัวนี้ไปตัวนี้เขาจะเหวี่ยง3นะครับ ไม่แน่ใจว่าเป็นเลขอะไร เพราะว่ากระดานนี้มันไม่มีตัวเลขเนาะ แต่เราน่าจะเป็นหลัก10แหละเพราะว่าเราเดินก่อนเราอยู่ฝั่งเลขมากนะครับ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็น18ตรงกลางนะ18 18แต่เราเดินอู้อู้ไปก่อน เราก็ต้องโดนอยู่ดีนะครับ โดน3อยู่ดีแต่ว่า ก็เป็นจังหวะปลายปลายกระดาน เวียงตัว ฝั่งขวามือ ให้เรากิน2แล้วเขากิน3สวนนะครับ หรือยังไง <laughs> หรือเขาไม่เห็นเนี่ย เบี่ยงตัวนี้นะครับนี่เบี่ยงตัวนี้ ตัวนี้เข้ามานี่เรากิน2ไปนี่เขาก็กิน3ม้วนมานี่นะครับ มันต้องเบี่ยงตัวนี้แหละครับ โอเคนะครับ เบี่ยงตัวนี้ม้วนมานี่ โอเคเราก็กินกลับไป น่าจะออกเสมอกันนะครับกระดานสุดท้ายสำหรับวิดีโอชุดนี้นะครับ อย่าเดินผิดแล้วกันนะครับ เดินผิดก็มีโอกาสแพ้ได้ทันที <coughs> เข้ากิน เพราะถ้าเราไม่เข้ากินเราจะโดนจับกินฟรีนะครับอันตรายมากนี่ มีคนดูอยู่ไหม มีคนดูอยู่นะครับ มาแล้วครับทีนี้ ถ้าเขาเข้าฮอตนี่เราจะเอาฮอตมาจับนี่นะครับ <laughs> จังหวะมันจะม้วนตัวพอดีเลย แต่เขาจับนี่ เราก็จะมาเข้ากิน เช่นกันนะครับ เพื่อกินคนละตัว เพื่อกินคนละตัวเราก็จะมีโอกาสที่จะเสมอ เยอะนะครับแต่ถ้าเราไม่ทำอย่างนี้ เราโอกาสที่จะแพ้เยอะนะครับ มาครับ เราจะเดินหน้าไปเข้าฮอตนะครับ กดดันฝั่งนู้นสักหน่อย เขาต้องมาฝั่งนี้นะครับ ไล่กินไปเลย ฮอตต้องออกมาเราก็เข้าฮอตนะครับ <coughs> ฮอตออกมาเราก็เข้าฮอต ต้องใช้สูตรนี้เท่านั้นนะครับ <laughs> เดินอย่างอื่นมีโอกาสแพ้สูง ก็จะวนมานี่นะครับ จับผิดไม่ได้นะจับผิดนี่แพ้ผมเลยนะครับ เสมอครับผมทำให้มันเสมอไปแล้ว โอเคครับ โอเคอันนี้ผมออกจากเกมนะครับ ออกจากเกมไปเลยโอเคครับ